คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Barbell Deadlift นะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็นช่วง lower body นะคะ ก็ในส่วนของต้นขา quadriceps แล้วก็ในส่วนของก้นนะคะ gluteus นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าท้องและ lower back นะคะ โอเค อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเล่นท่านี้จะเป็นในส่วนของบาร์เบลนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะจับบาร์เบลขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนเอาขาสอดไปที่ใต้บาร์เบลนะคะ แล้วค่อยๆย่อขาลง ย่อขาลงโดยที่ก่อนที่เราจะยืนขึ้นนะคะ ให้หลังตรงก่อนนะคะ แล้วก็จับบาร์ขึ้นแอนอกขึ้นหลังตรง ค่อยๆใช้ขาถีบตัวขึ้นมานะคะ เราก็จะเซตท่าก่อนนะคะ ความกว้างของขากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะคะ ยืดอกขึ้น บีบสะบักนะคะ การจับบาร์นะคะ ให้จับบาร์กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ให้ข้อมือนะคะอยู่ประมาณข้างๆต้นขาของเรานะคะ เพราะว่าจังหวะที่เราจะพับตัวลงเนี่ย ข้อมือจะได้ไม่ติดหน้าขาของเรานะ โอเค จังหวะแรกนะคะ ให้ทุกคนดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ ค่อยๆหย่อนเข่าลงและค่อยๆสไลด์บาร์เบล ไปตามแนวหน้าขาของเรานะคะ ให้บาร์อยู่แนวเดียวกับประมาณครึ่งหนึ่งของหน้าแข้งนะ จังหวะที่ยืนขึ้นให้ใช้ส้นเท้าถีบแล้วยืนขึ้นค่ะ บีบก้นบีบสะบักหายใจออกนะคะ หายใจเข้าค่อยๆดันสะโพกหย่อนก้นลงนะคะ กดก้นลงนะคะ โอเค หายใจออกใช้ส้นเท้าถีบบีบก้นแล้วบีบสะบักค่ะ เกร็งหน้าท้อง แบบนี้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆดันสะโพก โอเค safety ของท่านี้นะคะ เราจะไม่งอหลังนะคะ หลังเราจะต้องตรงนะคะ กดคางมองไปด้านหน้านะคะ หายใจออกยืนขึ้นค่ะ บีบสะบัก โอเค ไปใหม่นะคะ ปลายเท้าของเรานะคะ พยายามเฉียงออกด้านข้างเล็กน้อยนิดเดียวนะคะ ยืนขึ้นอึ๊บ โอเค ดีมากค่ะ จังหวะที่ยืนขึ้นสุดนะคะ กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะต้องเกร็งทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ก้น สะบักและหน้าท้องนะคะ โอเค ไปใหม่ค่ะ ยืน เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างนะคะ โอเค ดันสะโพกไปด้านหลัง หลังจะต้องตรงนะคะ แล้วก็ถีบเท้าบีบก้นบีบสะบักค่ะ หายใจเข้า ยืน อึ๊บ หายใจออกบีบสะบักค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เกร็งหน้าท้อง จะเกิดการบาดเจ็บที่หลังได้ค่อนข้างง่ายนะคะ โอเค ย่อค่ะ จังหวะที่ยืนขึ้น พยายามใช้ช่วงล่างในการออกแรงถีบตัวขึ้นมานะคะ ไปใหม่ ยืน